สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราจะพูดเรื่องปากกากันอีกแบบนึงครับเป็นปากกายี่ห้อ Cross นะครับ Cross นะครับเป็น USA นะครับ ตั้งแต่ 1846 โอ้โหไม่ผิดนะครับ 1846 นะครับถ้าเป็น Parker นะครับ Parker อยู่ที่ของ Parker อยู่ที่เท่าที่ 1888 เองนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นแบรนด์ที่เก่าแก่มากๆอันหนึ่งของโลกเลยนะครับของอเมริกานะครับอ่ะเรามาดูน้องใหม่ของซีรีส์ตระกูลล่าสุดของปากกา Cross คือปากกา Cross รุ่น Conventory นะครับตัวนี้เป็น Lac Black นะครับแล้วก็ CT เป็น ballpen นะครับหรือเรียกว่า ballpoint ก็ได้นะครับที่สำคัญผมจะให้มาดูเพราะว่าอะไรเพราะตัวนี้เป็นมีใบรับประกันของแท้แน่นอนครับนี่แล้วก็มีศูนย์ประกัน worldwide ทั่วโลกครับแล้วก็สแตมป์ราคาโลโก้ให้ลูกค้านะครับเป็น ยืนยันความมั่นใจนะครับแล้วก็สามารถลงทะเบียนในที่เว็บไซต์เราได้ด้วยนะครับแล้วตัวนี้เป็นหมึกปากกา ส่วนมากลูกค้าจะซื้อแพ็กเกจพร้อมกันนะเพราะว่าอะไรเพราะตัวนี้เป็นบอล เป็น blue สี blue นะครับเดี๋ยวผมจะพูดทีหลังแล้วกันอ่ะเรามาดูว่าทำไมรุ่นนี้ถึงได้รับความนิยมณตอนนี้ฮอตมากๆในรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวผมขอให้ดูนิดนึงก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมขยับดู ตัวนี่ก่อนลักษณะปากกาจะเป็นแบบนี้นะ นี่ โอ้โหด้ามคนที่ชอบด้ามใหญ่ๆครับท่านที่ชอบด้ามใหญ่ๆลูกค้าคุณลูกค้าที่ชอบด้ามใหญ่ๆนะครับผมแนะนำรุ่นนี้เลยครับ แล้วก็ทำเลเซอร์สวยมากเลยนะครับใช้เครื่องเลเซอร์3ล้านนะครับตัวนี้คือด็อกเตอร์เนี่ยครับแล้วก็ ส่งเขาเรียกว่าฟอนต์นี้ก็เป็นฟอนต์ที่ได้รับความนิยมสูงมากเลยนะครับสวยงามนะครับ นี่คือลักษณะของปากกา Cross นะครับผมจะหมุนให้ดูก่อนนะครับนี่ดูหัวนะครับโอ้โหสวยงามตามแบบฉบับของ Cross เลยนะครับนี่ แล้วเป็นปากกาที่ บางท่านชอบมากเลยฮิตนะครับสามารถซื้อกันทุกสีครับเป็นคอลเลกชันเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้เป็นปากกาที่สวยงามมากเลยนะครับนี่ Cross นะครับเดี๋ยวผมหมุนให้ดูแล้วกัน อ่ะ มี Cross นะครับลักษณะของ Cross จะเป็นแบบนี้นะครับแต่ถ้าเป็น Cross คลาสสิกเนี่ย Cross คลาสสิกพวก Classic Century เขาจะมีโลโก้ตรงนี้ด้วยนะแต่ตัวนี้ไม่มีเพราะว่า ด้ามนี้ใหญ่สะใจเป็นไซส์ L โดยเฉพาะเลยนะครับเป็น large ผมเรียกว่าเป็น large เลยนะครับเพราะว่าบางท่านชอบปากกาใหญ่ๆจับใหญ่ๆเนี่ยโอ้โห แล้วสวยงามมากเลยนะครับจริงๆนะแล้วที่สำคัญผมจะให้ดูตัวน้ำหนัก บางคนชอบแบบ heavy heavy นี่ 28.9 กรัมเกือบถึง 30 นะครับถือว่าพอสมควรนะแต่ถ้าต่ำกว่า 30 ก็ยังถือว่าเบาอยู่ดีถ้าเกิน 30 ถือว่าสูงนะครับลักษณะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ที่สำคัญผมจะวัดให้ดูว่ามันใหญ่ขนาดไหนนี่ เวอร์เนียนะครับ ด้ามจับอยู่ตรงนี้ 10.6 มิล ว้าวใหญ่มากเลยนะครับผมขออยากแล้วด้านบนนะอยู่ที่เท่าไหร่ 12.4 มิลโอ้โห โตมากนะครับรุ่นนี้แล้วก็ตัวนี้นะครับปกติจะวัด2แบบนะเนื่องจากว่าวัดความยาวจริงๆนะครับของตัวด้ามอยู่ที่ 139.9 มิลนะครับ คือ 139 มิลนะครับ ก็เกือบ 14 เซนครับ สามารถเข้ากระเป๋าเสื้อได้ นี่ถ้าส่วนที่เข้ากระเป๋าเสื้อจริงๆแล้วอยู่ที่ 12.24 นะครับเห็นไหมครับ 122.4 มิลนะครับ ที่เข้ากระเป๋าเสื้อเวลาแหนบเสื้อแบบนี้นะครับ ส่วนรุ่นนี้นะครับ วิธีการเปลี่ยนไส้หมึกนะครับ ต้องใช้พลังในการดึง ผมบอกใช้พลังในการดึงคืออะไรครับ คือนี่ค่อยๆดึงออกมานะครับ นี่ต้องค่อยๆใจเย็นดึงนี่จะไม่เหมือนปากการุ่นอื่นนะครับ แล้วก็หมุน วิธีการคือหมุน ขอบอกว่าทนมาก ปากกานี่นะครับ เป็นไส้ปากกาคอร์สจะเป็นลักษณะแบบนี้เล็กๆเพียวยาวนะครับก็คือเดิมที่มาจะเป็นสีดำลูกค้าส่วนมากจะซื้อคุณลูกค้าจะซื้อเป็นแพ็กเกจเพิ่มไปด้วย เพราะว่าเซ็นเอกสารคนไทยสีน้ำเงินเป็นหลักนะครับ ก็ตัวนี้ครับ นี่คือผลิตนะครับ นี่นะครับ ก็นี่คือของคอร์สนะครับ1846 เลขสวยหมดเลยนะครับ ก็ทางนี้นะครับ ข้อดีของปากกาคอร์สนะครับ ไม่มีสปริงนะครับ หมุนลงล็อกเท่ากับว่าระบบนี้ทนทานมากๆเลย <laughs> คือทนจริงๆครับ หมุนอย่างเดียวเห็นไหมครับเห็นไหมหมุนปุ๊บแล้วก็ราสปริงของเขาเนี่ยเขาเรียกสปริง คือระบบการหมุนนะมันจะลื่น smooth มากเลยเนี่ย เห็นไหมครับ smooth มากเลยแล้วเขียนสวยไหมผมบอกว่าเขียนสวยเลยครับ เพราะว่าตามฉบับของปากกาที่เป็นอเมริกาครับ ลื่นครับ ขอบอกว่าลื่นมาก ลื่นจริงๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ใครมีคำถามเกี่ยวกับปากการุ่นนี้นะครับ ปากกาคอร์สนะครับ คอร์สจะมี 2 รุ่นที่ขายที่ลูกค้านิยมใช้นะครับ ก็คือณตอนนี้ก็คือจะมีรุ่นนี้รุ่นหนึ่งนะครับ ก็คือ Conventory นะครับ รุ่นแรก กับอีกรุ่นหนึ่งเขาเรียกว่า Century ครับ เป็นคลาสสิกครับ Century นะครับ แล้วก็หมึกก็จะเป็นอีกแบบนึงครับ คือหมึกของปากกาคอร์สจะมีอยู่ 2 แบบนะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบขออนุญาตหยิบให้ดูแป๊บนึงนะนี่ไงเจอแล้วหมึกคอร์สเป็นอีกแบบ2แบบนะครับ หมึกรุ่นนี้คือใช้ตัวนี้นะครับ ก็คือเป็น ballpoint นะครับ แต่ถ้าเป็นอีกแบบนึงคือเป็น gel ink นะครับ คือหน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ ใช้ปากกา เดี๋ยวผมจะหมุนให้ดูว่าใช้เป็นรุ่นอะไรนะครับ ลักษณะจะไม่เหมือนกันเห็นไหมครับว่าตัวเนี้ยต้องเปิดดึงออกมาก่อนแล้วค่อยหมุนเข้าไปหมุนตามเกลียวนะครับ แต่ถ้าเป็นรุ่นที่เป็นแบบนี้นะครับ ที่เป็นเนี่ยแบบนี้คือเสียบเข้าไปนะครับ จะลงล็อกพอดี เสียบเข้าไปลงล็อกนะครับ มันจะลงล็อกกันพอดีนะครับ เนี่ยเสียบเข้าไปเนี่ยครับวันนี้นี่บางรุ่นมีเปิดปอกด้วยนะครับของคอแต่ว่าคนไทยไม่ค่อยได้รับความนิยมนะครับจะนิยมเป็นรุ่นแบบนี้มากกว่านะครับ ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับใครมีคำถามเกี่ยวกับปากกาคอร์สนะครับ สามารถส่งมาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามหาคำตอบให้มากที่สุดนะครับ ขอบคุณผู้รับชมทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ